สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็มาปลูก ต้นไม้อีกแล้วนะคะ ทุกคนเข้าสวนกระเด็นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ต้น ป้าเรียกต้น แก้วมรกตเนาะ ป้าก็จะเทออกจากกระถางจะเปลี่ยนกระถางใหม่ ก็เลยเอาดินมาผสมกันใหม่นะจ๊ะทุกคนจ้า เนี่ยเขาจะรุ่นก่อนนู้นมันจะ เป็นกระถางแบบนี้เนาะมันเก่ามากป้าก็จะเปลี่ยนเอาดินนะคะ ทุกคนจ้า เปลี่ยนใหม่เนาะนี่ เปลี่ยนแบบนี้เลย ให้ก็ดูสวยงาม ป้าก็จะทำง่ายๆนะคะ ทุกคนจ้า ตักดินนะคะ ตักดินใส่ในกระถางเนาะ ป้าผสมดินแล้วไง ดินใส่กระถางไป แล้วก็จะเอาต้นแก้วมรกต ก็เอาลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชจะทำอย่างนี้เลยเนาะเนี่ย แล้วก็เอาดิน ใส่ไปให้เต็มนะคะ เนี่ย แค่นี้เขาก็เป็นนะคะ ทุกคนเพราะว่ากระถางนี่มัน ตั้งแต่ป้าไปเนาะส่ง เนี่ยตั้งแต่ไปสวีเดนแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกหน่อยปีหนึ่งป้าไม่เคยเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ทีนี้วันนี้ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะความเจริญเติบโตของเขา เนี่ยถ้าจะทำกันนะคะ ทุกคนจ๋า ถ้าเขาอยู่ในกระถางเก่าๆนะคะ ป้าก็จะเอาออกมาอย่างนี้เลยทำความสะอาด แล้วก็มาผสมดินที่เราซื้อถุงละ20 บาทอะแล้วมาเอาผสมดินกับกระถางเก่านะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ป้านุชก็จะทำอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่า มันง่ายดีนะคะ ทุกคน เนี่ย ได้หลายกระถางแล้วนะคะ ไปในสวนมาก็กลับมาดูสวนกระเด็นต่อนะคะ วันนี้ แล้วก็มาทำดินใส่กระถางกันใหม่เนาะวันนี้ จะทำให้เสร็จเลยในวันนี้ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วแหละเหลือไม่กี่กระถาง เสียงดังหน่อยนะคะ ทุกคนเขาทำคนข้างบ้านเขาตัดเหล็กกันเนาะ แล้ว <laughs> เป็นคนข้างบ้านก็คุยกันดังมาก นี่นะคะ ดินที่ผสมก็คือเอาดินที่ถุงละ20 บาทนะคะ ทุกคน เอามาผสมกับดินที่เขาอยู่ในกระถางเก่าแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็เอามาผสมกันเนาะ มันก็จะเค็มๆ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ แล้วป้าก็จะทำความสะอาดถอดออกมาจากกระถางนะคะ ป้าก็มาตัดหนวดเขาออกนะคะ ให้ก็แตกใหม่เนาะ เพราะว่ามันหัวมันเน่าอ่ะ ต้องตัดหัวที่เน่าๆออก ไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ย ยังไงป้าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ป้านุชด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า เพื่อดูคลิปของป้าต่อไปนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ